สวัสดีครับเพื่อนๆนี่คือรายการของเรานะฮะวันนี้ได้มาไลฟ์ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับแกงเห็ดเพื่อสุขภาพของเรานะฮะ มาขายทุกวันนะครับหลังเลิกงาน เพียงแต่ช่วงนี้เราไม่ค่อยได้มาไลฟ์ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ เพราะว่าบางทีเราเลิกงานมาเย็นแล้วเราก็ กว่าเราจะมาขายคือก็มาขายช้าก็เลยทำให้เราบางทีเร่งรีบเพราะลูกค้ารอก็เลยไม่มีเวลานะครับที่จะมาถ่ายให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าวันนี้เรา แกงเห็ดเรามีอะไรบ้างน่าสนใจครับ วันนี้ลูกค้าซื้อก็บึ้มๆแล้วนะฮะเห็นไหมนี่ เห็นไหมครับเพื่อนๆนี่คือเราแกงสดๆเป็นหม้อๆอย่างนี้นะครับ ลูกค้านี่จะชอบมากเลยเพราะว่าเราทำกันเห็นๆสดๆเลยครับ ไม่ใช่ทำเป็นหม้อใหญ่ๆแล้วก็ตั้งไว้ให้มันเย็นแล้วลูกค้ามาก็ตักเป็นถุงๆให้ เราแกงกันแบบสดๆกันเลยครับเห็นไหมฮะนี่ เห็นไหมครับ เห็นไหมฮะปรุงกันแบบสดๆใส่ผักกันสดๆอย่างนี้เลยครับ นี่นะฮะเรามีอะไรบ้างเดี๋ยวเพื่อนๆดูนะครับ <coughs> ดูเห็ดเรานะฮะวันนี้ วันนี้เห็ดฟางเราไม่ได้มาแต่ว่าก็เห็ดอย่างอื่นเราก็จัดหนักจัดเต็มเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆนี่ดูนะครับ เห็ด นางาซากิหรือว่าเห็ดโคนญี่ปุ่นขาวนะครับเห็นไหมฮะโอ้นี่นี่ครับเห็ดโคนญี่ปุ่นแล้วก็ ออรินจินะครับดอกใหญ่ๆนะฮะเราก็หั่นเป็นพอดีคำแล้วก็มีหูหนู แล้วก็มีเห็ดเข็ม วันนี้เห็ดเราสามอย่างเองนะฮะ แล้วก็ จัดหนักครับสามอย่างแต่ก็น่าทานมากครับเห็ดสามอย่างของเรา เห็นไหมครับ และขาดไม่ได้ช่วงนี้คือหน้าของไข่มดแดงเห็นไหมครับ มีฟักทองลูกใหญ่ๆไข่มดแดงของเรานะฮะนี่มานี่เต็มตะกร้าจะหมดแล้วนะฮะลูกค้าชอบมากเลยนะฮะไข่มดแดงของเรา สดๆใหม่ๆนะฮะ อ่าแล้วก็ผักของเราวันนี้มีผัก
เอาแกงเห็ดใส่ไข่มดแดงค่ะเดี๋ยวมาเอานะคะ
ได้ครับเห็นไหมฮะลูกค้าแกงเห็ดใส่ไข่มดแดงเดี๋ยวมาเอาว่างั้น เห็นไหมฮะ จะมีลูกค้ามาแวะเวียนมาซื้อเราประจำเลยนะครับเรียกว่า ลูกค้าติดนะฮะตลาดนี้เรียกว่าไม่ เรียกว่า ขายกันเอาแทบไม่ทันนะฮะ โอ้พอดีนะฮะติด อืมนี่นะครับเดี๋ยวขอเวลา อ่า แก้เทคนิคนิดนึงครับนี่ก็ดี นี่ครับเรากำลังสลับหม้อนะฮะตะกี้มีแกงอยู่หม้อหนึ่งนี่ น้ำที่เรายังไม่ได้ ปรุงก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้คือน้ำใบยะนางของเราเลยนะครับเนี่ย น้ำใบยะนางเขียวๆอย่างนี้เลยนะครับนี่ เห็นไหมฮะน้ำใบยะนางแล้วก็ เห็ดเราก็จะจัดเตรียมไว้เรียบร้อยอย่างนี้นะครับแล้วก็ปรุงให้ลูกค้าสดๆนี่ครับแกงกันอย่างนี้เลยครับแกงกันสดๆเห็นๆกันเลยว่าเราใส่อะไรกันบ้าง ลูกค้าจะได้รู้ว่าเราไม่ได้หมกเม็ดเราใส่กันจริงๆใส่จังๆใส่แบบเด็ดๆเห็นๆกันเลยนะครับ เห็นไหมครับนี่ครับ เห็ดวันนี้สี่อย่างสิครับมีหูหนูด้วยเห็ดวันนี้สี่อย่างนะครับแล้วก็ไข่มดแดงฟักทองนี่ลูกใหญ่ๆโตๆเรา หั่นเป็นชิ้นๆพอดีคำดูผักของเรานะฮะ ใบแมงลักผักหวานแล้วก็ชะอมเห็นไหมครับ คนชอบมากนะครับเพราะว่ากลิ่นหอมใส่แล้วหอมแบบ คือลูกค้านี่ตลาดนี้ไม่มีคนขายแข่งเราเลยว่างั้นเถอะ เพราะว่าเราจัดหนักจัดเต็ม
แกงเห็ดค่ะ
อืม